ผ่าน น้ำท่วม ก็มาทำใหม่ ทำสโลปกันน้ำไว้ระบายน้ำ เจาะท่อเป็นรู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 ไว้ นั่งรถไถจ้าทุกคนไปนะ โอ้ อะไรกังฟูไปไหน ฟู ไปนอนนู่นหรอก ฟู เอ๊ะเอ๊ะตีอยู่ซื่ออยู่ซื่อ พาไปหน้าเมื่อเนี่ย ฟูไปนอนข้างในเลยอยู่ซื่อ เออนอนนอนนอน มันมันเห็น ขี่รถไถไปนะ พาไปนาด้วย มันเห็นนกอะ แมวสองตัวเห็นนก กำลังจะหลับทำท่าเหมือนจะหลับ รถโยกกำ เมื่อกี้นี่ดื้อจับไม่อยู่ นั่งไปสักพักทำท่าจะหลับ ทำท่า ไอ้ปิ้นไปอยู่ พาอยู่กันสองโตสงสารเอาไปหน้าน้ำ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มาเกี่ยวเขาซอยแน่เขาโล่งเบิดแล้ว ลูกเขาก็ออก <laughs> ลูกเขาจนว่าอันเหลืองน้ำแล้ว โอ้ยแดดออกเด้อมื้อนี้ พ่นเดืออีกหลายอยู่ ให้หน้านี่บักกว่างเติบอยู่พี่น้องเหลือให้หน้านี่แล้วก็เหลือให้ทั้ง พูน พูนพูนประมาณสี่ให้หน้า สี่ให้หน้าเนี่ยเอา ตีกับอันนี้เนี่ยอันนี้ก็บ่ทันแล้วหรอกมือนี่ก็บ่ทันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปปลูกมันอีก เกี่ยวซอยพญายเสริญเลย เกี่ยวข้าวยังเกี่ยวข้าวอยู่เด้อพี่น้องเกี่ยวเรื่อยๆยังไม่เสร็จเลยนี่วันนี้ยิ่งไม่ได้อะไรเลย ว่าจะไปส่งลูก
โอ้สองตัวหนอมาแล้ว สองตัว
ฮะ
มันหลอกกันอ่ะ
<laughs>
มันก็ช่วยเกี่ยวเขา
มัดมันไว้ไม่ไม่มันกวนหลาย มันกวนหลาย เอ้ยอยู่หันละอยู่หันละพากันอยู่หันละโอ้ยพากันอยากมาหา เอออยู่หันละ มาวันนี้พาเหมียวมานา พาเหมียวมานา บายบายเร็วบายบาย บายบายมานา ไปบ้านแล้วจะขนข้าวกลับบ้านแล้วอาเหมียว เหมียวขนข้าวกลับบ้านแล้วเด้ พอมีคนเบิ่งมือนี่พามาหน้าน้ำพี่น้อง
อ้าว
ถอดล้อเล็กเอ้าเลยนี่นั่งอยู่บ่สุกเราเนี่ยตัวเนี่ยตัวนี้ยานนั่งอยู่งอมงอมเงียมเงียมอยู่นี่ ไก่โพดว่าหลาไทย ไม่เสือเกี่ยวเขาแล้วก็ค้นเขาไปพร้อมพี่น้องจ้ะ วันใดเอามาขึ้นค้นเขาขึ้น มื่อนี้เอาขึ้นบ่เต็มดอกเพราะว่าเอาเหมียวมานำ มันมีหมองนั่ง ก็เลยเอาขึ้นบ่เต็ม ว่ามีคนเบิงลูกสาวบ่อยู่เลยเอามานำ เอามาอยู่หน้าเบิดมือ ตื่นตัวพี่น้องได้ยินเสียงรถได้เห็นนกเห็นกาก็ตื่นตัวแล้วใหม่ๆแม่เกี่ยวข้าวก็ ย่างไปหาเห่าสิก็เอิ้นเห่าแง้วแง้วอยู่เนาะ <laughs> เอิ้นหาต้องมาอยู่ไกลต้องเอาไปอยู่ไกลๆเฮ็ดโฮมให้มันอยู่ไกลๆเห็นเห่าเกี่ยวข้าวมันอยู่อยู่ ถ้าเฮาไปเกี่ยวไกลแน่ก็แง้วแง้วแง้วอยู่ แง้ว ขึ้นโน่นขึ้นโน่น กังฟูนอนนอนนอนลูกนอน ขึ้นโน่นแหละพี่น้องจ้ะ โบถือกันสั้นดอกวันนี้เพราะว่ามันสิ ขาดตก จับหลายอย่างแมวน้ำ จับแมวน้ำ ตัวนี้กี่ยานมาอยู่ข้างใน ทำตาจะหลับ น้องฟู อืม นั่นนั่นบ่หยาดมาได้เลยนะมันมึน ไอ้มันพญายเสืออยู่ฝั่งนู้นนะพี่น้อง อยู่ติดกันนี่แหละตรงนี้แหละติดกันกับเจ้านี่อีกเจ้าหนึ่งของพี่น้องอันนั้นก็ทางนี้ กลับบ้าน นั่งรถไถ นั่งไปนั่งมาเลยสิรับเลยแมวสองตัว อยู่นี่เออน้ำตาจะหลับเลย หลับเลย ตัวนี้ พี่น้องจ้ะ มาแต่เกี่ยวเข่าจ้ะ ผักละมันต่อจ้ะ โอเคค่ะแค่นี้ก่อนจ้า กินใหญ่เลยอิ่มละ อิ่มใหญ่เอ้ยมามืดเลย มามืดเลย